ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับในคลิปนี้เป็นข่าวประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะรับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า โดยศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อกรุงเทพมหานครนะครับเปิดลงทะเบียนผ่านค่ายมือถือสำหรับผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปและ เจ็ด กลุ่มโรคประชาชนอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับลองมาดูในรายละเอียดนะครับ ด้วยศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อเตรียมเปิดลงทะเบียนจองคิวฉีดวัคซีนผ่านค่ายมือถือวันละ สองหมื่น โดสเลยนะครับโดยเขาแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มกลุ่มที่หนึ่งก็คือประชาชนทั่วไปที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเนี่ยเขาจะฉีดวันละ หนึ่งหมื่น โดส สอง ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ผู้ที่ตั้งครรภ์ สิบสอง สัปดาห์ผู้ป่วยกลุ่มโรคเรื้อรังได้แก่โรคทางเดินหายใจเรื้อรังโรคหัวใจหลอดเลือดโรคไตวายเรื้อรังโรคหลอดเลือดสมองโรคอ้วนซึ่งน้ำหนัก หนึ่งร้อย กิโลกรัมขึ้นไปหรือค่า บี เอ็ม ไอ มากกว่า สามสิบห้า โรคมะเร็งเบาหวานอีกวันละ หนึ่งหมื่น โดสนะครับรวมเป็น สองหมื่น โดส เขาเริ่มเปิดให้จองตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม หกสี่ นะครับก็คืออ่าตั้งแต่ในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยลงทะเบียนเลยโดยจะเปิดลงทะเบียน ในเรื่องของวัคซีนเนี่ยผ่านค่ายมือถือซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง เอ ไอ เอส ลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ไอ เอส ดอท ที เอช สแลช นะครับ สแลช วัคซีนนะครับ อันนี้ของ เอ ไอ เอส นะครับตามหน้าจอนะครับ สอง บริษัท ทู ลงทะเบียนได้ ในระบบ ยู เอส เอส ดี กดดอกจันเจ็ดศูนย์เจ็ด เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับหรือที่เว็บไซต์ ตรงนี้ก็ได้ครับตามหน้าจอนะครับ สาม ดี แท็ก ลงทะเบียนได้ที่ ดี แท็ก App และที่เว็บไซต์นะครับและ สี่ เอ็น ที ลงทะเบียนได้ที่บริษัทมหาชนจำกัดโทรคมนาคมแห่งชาติเว็บไซต์ตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจจะลงทะเบียนรับการฉีดวัคซีนที่ ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อนะครับสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม หกสี่ เป็นต้นไปนะครับผ่านค่ายมือถือทั้ง สี่ ค่ายนี้นะครับ